ครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัว ไฟแช็ค Zippo แท้นะครับ ตัวม้าเพกาซัสนะครับ รหัส 28802 ครับ สี Black Ice Chrome นะครับ ตัวนี้ความพิเศษของเขาก็คือว่า จะมีลายนะครับ แทบทุกด้านเลย นะครับ มีลายทั้งหน้าและหลังนะครับ ผลิตปี 2015 นะครับ เป็นตัวที่สวยงามอีกตัวนึงเลยนะครับ สินค้าก็มีสินค้าพร้อมจัดส่งแล้วนะครับ ถ้าสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ